ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อว่า นูดรับได้ไหม ถ้าฉันเล่นหนังผู้ใหญ่ เป็นเรื่องราวของฮิโรมิ สาวน้อยนักเรียนวัยใสที่มีความฝันอยากเป็นดารานักร้อง แต่เส้นทางชีวิตดารานักร้องของเธอนั้น กลับเริ่มต้นจากการถ่ายนูดจนกลายมาเล่นหนังผู้ใหญ่ แล้วมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ไม่สมหวัง รวมถึงเพื่อนรักที่ต้องเสียไป เป็นเรื่องราวอีกด้านของสาวนักแสดงหนังผู้ใหญ่ที่เราไม่เคยรู้ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ไปฟังผมสปอยกันเลย คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ เริ่มเรื่องมาก็เจอกับมิฮิโร่ดารานักแสดงหนังผู้ใหญ่หน้าใหม่ที่กำลังโด่งดัง กำลังเตรียมตัวเข้าฉากเล่นหนังผู้ใหญ่ ส่วนผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเอโนโมโตะ เขาคือเอเจนซี่ที่คอยค้นหาดาราหน้าใหม่ๆ และเป็นผู้จัดการส่วนตัวของมิฮิโร่ด้วย ในเวลาต่อมามิฮิโร่ก็เข้าฉากแสดงและทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี งานอดิเรกของเธอคือเขียนชีวประวัติของตัวเองตั้งแต่สมัยเรียนจนเริ่มเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่ แล้วหลังจากนั้น หนังก็ได้เล่าย้อนกลับไปในสมัยที่มิฮิโร่ยังเรียนอยู่มัธยมปลายที่นิงาตะ ซึ่งในตอนนั้นเธอมีชื่อว่าฮิโรมิ และฮิโรมิก็มีเพื่อนรักคนหนึ่งชื่อว่าสา ในขณะที่ฮิโรมิและสากำลังเดินกลับบ้านหลังเลิกเรียน ฮิโรมิก็ได้บอกกับสาว่า เธอกำลังจะไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสนามบินที่โตเกียว ซึ่งมันเป็นงานที่เธออยากทำมาก ในเวลาต่อมาฮิโรมิก็ได้มาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสนามบินอย่างที่เธอตั้งใจ แต่เมื่อเธอได้ทำเธอก็รู้สึกว่างานนี้มันไม่เหมาะกับเธอเลย หลังจากนั้นขณะที่ฮิโรมิกำลังยืนรอแฟนมารับ เธอก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งคอยถามผู้หญิงหน้าตาดีว่า สนใจอยากจะเป็นนางแบบไหม แต่ก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนสนใจเลย ฮิโรมิจึงลองแกล้งเดินผ่านดู และผู้ชายคนนั้นก็พุ่งเข้ามาหาเธอ แล้วถามเธอว่าสนใจอยากจะเป็นนางแบบไหม พร้อมกับให้นามบัตรมา และผู้ชายคนนี้ก็ชื่อว่าเอโนโมโตะ ในเวลาต่อมาแฟนของฮิโรมิที่ชื่อว่าอิซุเกะก็เดินเข้ามา แล้วบอกกับฮิโรมิว่าระวังพวกหลอกลวง อย่าไปหลงเชื่อคนพวกนี้ แต่ในเวลาต่อมาฮิโรมิก็ได้นัดเอโนโมโตะมาคุยเรื่องงานนางแบบ พอฮิโรมิสนใจ ซึ่งในใจลึกๆของเธอนั้น เธออยากเป็นดารานักร้อง แต่งานถ่ายแบบของเอโนโมโตะนั้น คือการถ่ายแบบนูด และบริษัทของเอโนโมโตะนั้นก็ทำเกี่ยวกับหนังผู้ใหญ่ด้วย เอโนโมโตะก็บอกกับฮิโรมิว่า การจะเข้ามาในวงการนี้ มันทำใจค่อนข้างยาก แต่ถ้าเข้ามาแล้ว แล้วอยากมีชื่อเสียงเร็วๆ มันก็ต้องเริ่มจากการถ่ายแบบนูด และเขาก็ไม่เคยบังคับใครให้มาทำงานกับบริษัทของเขา ถ้าฮิโรมิสนใจก็โทรมาหาเขา ฮิโรมิก็คิดอยู่นาน ก่อนที่เธอจะลาออกจากงานสนามบิน แล้วมาทำงานถ่ายแบบนูดกับเอโนโมโตะ โดยฮิโรมิรับแต่งานถ่ายแบบนูดแต่ไม่รับถ่ายหนังผู้ใหญ่ และชื่อในวงการของฮิโรมิคือมิฮิโร่หลังจากนี้ผมจะเรียกชื่อของฮิโรมิเป็นมิฮิโร่นะครับ แล้วงานถ่ายแบบครั้งแรกของมิฮิโร่ก็เข้ามา การถ่ายแบบของเธอ 1 เดือนจะถ่ายประมาณ 5-6 ครั้ง เวลาว่างที่เหลือ เธอก็จะไปทำงานพาร์ทไทม์ในร้านอาหาร จนวันหนึ่ง ขณะที่มิฮิโร่กลับมาถึงห้องพัก อิซุเกะก็เดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับนิตยสารนูดที่มีรูปของมิฮิโร่ มิฮิโร่ก็บอกว่า เธอขอโทษที่เธอไม่ได้บอก แต่นี่คืองานของเธอ อิซุเกะก็พูดขึ้นว่า เขาไม่ชอบที่เธอทำงานแบบนี้ และไม่ชอบให้คนอื่นมาดูเรือนร่างของเธอ เลิกทำงานนี้ได้ไหม มิฮิโร่ก็ตอบว่า เธอชอบงานถ่ายแบบ และเธอจะทำมันต่อไป ในเวลาต่อมา มิฮิโร่ก็เริ่มมีชื่อเสียง และเป็นนางแบบอันดับต้นๆของบริษัท ชื่อเสียงของมิฮิโร่ดังไปไกลถึงนิงาตะ จนสาได้เห็นรูปถ่ายนูดของมิฮิโร่ในนิตยสาร สาจึงโทรไปหามิฮิโร่แล้วถามว่าทำไมถึงทำงานแบบนี้ ถ้าพ่อแม่ของเธอรู้ เขาจะเสียใจแค่ไหน มิฮิโร่ก็ตอบว่า มันคืองานถ่ายแบบที่เธอชอบ และถ้าสาไม่ชอบ ก็ไม่ต้องคบเธอเป็นเพื่อนอีกต่อไป หลังจากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนของพวกเธอก็เริ่มห่างเหินกัน ในเวลาต่อมา มิฮิโร่ก็เริ่มเล่นหนังวี ซึ่งเป็นหนังแนวเซ็กซี่น่ารักสดใส แต่ไม่ใช่หนังผู้ใหญ่ ด้วยความที่มิฮิโร่อยากเป็นดารานักร้อง เธอจึงยอมเล่นหนังวีเพื่อฝึกฝนตัวเอง และในตอนนี้มิฮิโร่ก็เริ่มมีแฟนคลับ และมีคนรู้จักมากขึ้น ในเวลาต่อมา อิซุเกะได้ขอมิฮิโร่แต่งงาน และถ้าเขามีงานที่มั่นคงทำ เขาจะแต่งงานกับมิฮิโร่ทันที ซึ่งอิซุเกะในตอนนี้คิดว่ามิฮิโร่เลิกทำงานแบบนั้นแล้ว แต่จริงๆแล้ว มิฮิโร่ยังคงทำอยู่ แต่ไม่ยอมบอกอิซุเกะ ในวันต่อมาเมื่อมิฮิโร่กลับมาที่ห้องพัก มิฮิโร่ก็เห็นสายืนรอเธออยู่ ทำให้มิฮิโร่ดีใจมากที่สามาหาเธอถึงที่นี่ ทั้งคู่ก็ได้คุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา จนมาถึงเรื่องงานของมิฮิโร่ สาก็พยายามบอกให้มิฮิโร่เลิกทำงานแบบนี้ แต่ไม่ว่าสาจะพูดขนาดไหน มิฮิโร่ก็ยังยืนยันที่จะทำงานนี้ต่อไป และมิฮิโร่ก็หวังว่าสาจะเข้าใจ ในเช้าวันต่อมา สาก็เดินทางกลับนิงาตะ และในเวลาต่อมาโปรดิวเซอร์ที่ชื่อว่าซาโตก็เรียกมิฮิโร่เข้ามาพบ แล้วยื่นข้อเสนอให้มิฮิโร่ว่า ถ้าเธอถ่ายแค่นูดและเล่นหนังวี อีกไม่นานชื่อเสียงของเธอก็จะถูกลืม แต่ถ้าเธอเล่นหนังผู้ใหญ่ เธอจะมีทั้งเงินและชื่อเสียง มิฮิโร่ก็คิดทบทวนครั้งใหญ่ จนในที่สุด เธอก็ตกลงลองเล่นหนังผู้ใหญ่เป็นครั้งแรก แล้วการถ่ายทำหนังผู้ใหญ่ครั้งแรกของมิฮิโร่ก็เริ่มต้นขึ้น ในระหว่างการถ่ายทำ มิฮิโร่ก็ต้องเจอกับตากล้อง ช่างภาพ แสงไฟ และทีมงานจำนวนมากที่ยืนล้อมเธอ เพื่อถ่ายทำการแสดงในครั้งนี้ และสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เธอรู้สึกเขินอายในการถ่ายทำหนังผู้ใหญ่ครั้งแรกของเธอ แต่การถ่ายทำในครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ในเวลาต่อมาเมื่อมิฮิโร่กลับมาถึงห้องพัก เธอก็เจอกับอาหารที่เธอชอบที่อิซุเกะเตรียมไว้ให้ แต่ยังไม่ทันได้กินอาหาร อิซุเกะก็ต้องการกินตับของมิฮิโร่ซะก่อน ในขณะที่อิซุเกะกำลังบรรเลงการกินตับมิฮิโร่อย่างหิวกระหาย มิฮิโร่ก็ดันอิซุเกะออก แล้วเธอก็ร้องไห้ หลังจากนั้นมิฮิโร่ก็บอกกับอิซุเกะว่า เธอยังคงทำงานนั้นอยู่ และตอนนี้เธอก็เล่นหนังผู้ใหญ่ด้วย เมื่ออิซุเกะได้ยินแบบนั้น เขาก็เสียใจมากและรับไม่ได้ที่มิฮิโร่เล่นหนังผู้ใหญ่ อิซุเกะจึงตัดสินใจเดินออกจากชีวิตของมิฮิโร่ ในเวลาต่อมา มิฮิโร่ก็ได้เป็นดาราหนังผู้ใหญ่หน้าใหม่อย่างเต็มตัว และกำลังมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ส่วนสาเมื่อเธอได้ข่าวว่ามิฮิโร่เล่นหนังผู้ใหญ่ เธอก็รีบซื้อแผ่นซีดีของมิฮิโร่มาดู เมื่อสาเปิดดู ผู้หญิงในวิดีโอนั้นก็คือมิฮิโร่จริงๆ ทำให้สาเสียใจมากที่เพื่อนรักของเธอกลายเป็นดาราหนังผู้ใหญ่ไปแล้ว ในเวลาต่อมา มิฮิโร่ก็ได้รับจดหมายจากสาที่เขียนมาหาเธอว่า เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ที่ผ่านมาหนังผู้ใหญ่ของเธอโด่งดังมาก จนแพร่กระจายมาจนถึงนิงาตะ และฉันก็เคยเห็นมันด้วย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม เธอถึงทำงานแบบนี้ และการเขียนจดหมายมาหาเธอในครั้งนี้ จะเป็นการติดต่อครั้งสุดท้ายจากฉัน ฉันอยากเป็นเพื่อนที่แสนดีของเธอตลอดไป แต่ฉันรับฮิโรมิแบบนี้ไม่ได้ ฉันขอโทษ เมื่อมิฮิโร่อ่านจดหมายจบ เธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก ที่เธอต้องเสียทั้งคนรักและเพื่อนรักไป แต่มิฮิโร่ก็ยังคงทำงานนี้ต่อไป ในเวลาต่อมา ขณะที่มิฮิโร่กำลังแสดงหนังผู้ใหญ่เรื่องใหม่ของเธอ มิฮิโร่ก็หมดสติกระทันหัน ซึ่งน่าจะเกิดจากความเครียดที่เธอต้องเสียคนรักและเพื่อนรักไป จากการที่เธอมาเล่นหนังผู้ใหญ่ เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอก็เห็นเอโนโมโตะนั่งเฝ้าเธออยู่ และในเวลาต่อมา มิฮิโร่ก็กลับมาซ้อมบทแสดงหนังผู้ใหญ่ต่อ หลังจากนั้น หนังก็ได้ตัดมาที่ทะเลในจังหวัดนิงาตะ พร้อมกับเสียงมิฮิโร่ที่พูดว่า ฉันคือมิฮิโร่ แล้วหนังก็จบครับ มนุษย์ทุกคนนั้นมีทางเลือกของตัวเอง แต่เมื่อเลือกเดินแล้ว ก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมา ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า ถ้าแฟนของคุณเล่นหนังผู้ใหญ่ คุณจะรับได้ไหม สำหรับข้อมูลในหนังเรื่องนี้ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ